สาธุเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี ใกล้มื้อโชคมื้อหมาน ใกล้มื้อวันที่ 1 แล้ว เจ้าแม่ลิ้นจี่เอ้ย ลูกหลานที่มาขอโชคขอหมาน มาขอนำแม่นี่ละ ปลูกแม่มาตั้ง <laughs> อายุกะโดนแล้ว ใกล้สิถึง 20 ปีแล้วเจ้า หองก็ออกดอกออกผล ปีนี้ออกดอกออกผล
แตกออก
แตกออก จักว่าจักงาพี่น้องเอ้ย จิแม่นงามแม่นจบแม่นคอง ลูกหลานมาขอขูดขอเกาขอต้องก็จะใส่ให้เป็นบาปเป็นกรรม อย่าเจ็บอย่าปวดเด้อ มาโศกมาหมานมาบอกเลข ให้ออกไพ่ย่ายเด้อ เจ้าแม่ลิ้นจี่เอ้ย ให้คนได้ซาได้ลือเด้อ ผู้ข้าสิพาเอาบุญ เป็นหมากดกๆ หนาๆ แล้วก็ให้มีโชคพร้อม ให้เฮาได้เงินแสนบ้านเฮาคุ้มเฮานี่ เด้อ อย่าให้บาปให้กรรมเด้อ ลูกหลานที่มาขอโชค ขอขูดแม่ อย่าเจ็บเด้อแม่เด้อ ขอขูดขอโชคขอหมานขออันโชคลาภลอยนำแม่นี่ล่ะ ผู้สิมาอุดหนุน ผู้สิพาอันได้ไปเฮ็ดกองบวชกองหด ให้ลูกหลานได้พ้อเงินหมื่นเงินแสนคือเพิ่นเด้อ สิทาแป้งแต่งโตให้มื้อนี้ แต่งให้งามๆ ทาแป้งแต่งให้งามๆ เด้อแม่เด้อ ตัวใดแม่นๆ สามโตรางวัลที่ 1 ลูกหลานมาขอ ให้โชคให้หมานให้ออกเห็นไพ่ย่ายเด้อแม่เด้อ โผดภายเอฟซีเพิ่น เพิ่นรอฟังนำ
เห็นแล้ว
เพิ่นรอฟังนำอยู่เด้อแม่เด้อ ให้โชคให้หมานอีหลี ให้ได้เป็นยังบุญยังคุณ ให้ลูกหลานได้กินได้ทานได้ทำบุญ จ้างหมอลำประยุกต์มาให้เพิ่นเบิ่ง
เอ๊ะ เลข 7 ลง
สาธุ ให้คิวๆ แม่นๆ ขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามโตเด้อแม่เด้อ เจ้าแม่ลิ้นจี่เอ้ย เจ้ามาค้ำมาคูณ จะมาจบมางามแท้น้อง งาเจ้าต้นเจ้า หมากเจ้าก็งาม
แม่เห็นไป
เจ้าก็สิให้เลขให้เบอร์ อุ้ย คิวๆ แม่นๆ เด้ออีแม่เอ้ย เจ้าแม่เอ้ย มึงอันให้แม่เอาอันนี้ออก
แม่เบิ่งเลข 5 นั่น นั่น
ออกมางามๆ เด้อ เอฟซีเพิ่นได้นำเด้อ ให้เบิ่งง่ายๆ เด้อ อย่าสะปิดสะบัง สิมาค้ำมาคูณอีหลีก็เลย
นี่แม่เลข 5 แม่นี่
เพิ่นเบิ่งเอา
นี่เลข 5 แม่นบ่
เห็นเลข 7 เห็นแต่ 7 เห็น 7 ไพ่ย่ายยื่นพี่น้อง
75
เพิ่นบ่อยู่ทางเดียวกันติ ไอ้เสือเพิ่นก็สิให้ออกไวแท้
75
เว้าบ่ทันลงความอยู่ อุ้ย 7 งามคักอยู่นี่ 7 นั่นน่ะตกกงเพิ่น ป๊าด เจ็ดคืองามแท้ สิบ่แม่น 77 ตินาง ต่อกันมานี่ นี่แหม ตัวน้อยๆ นี่แหม อันนี้แม่นห้านั่น นั่นห้านี่ แต่ว่าตัวน้อยๆ ทางหลังนี่คือห้า คือสองแท้
คือสอง 52
เอา มันคือว่าอยู่แถวเดียวกัน
มันก็เจิด
มันคือ 57 จังซี่ ห้าตัวนี้ เจ็ดตั้งนี่
นั่นล่ะ มันเป็น 57 นี่หว่า
อันมาพี้อีก อันนี้ก็ 52 นี่ นี่ 52 ตัวน้อยๆ นี่
เจ็ดว่าก็เป็นเจ็ด
โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ยายกวนมาขอบ่ทันตกบาตรคำอยู่ เอาแป้งใส่มือบ่ทันออกอยู่ ออกเห็นแล้ว เลข 5 อยู่บน เลข 7 อยู่ใต้ เลข 2 อยู่ทางหลังอยู่ดิ
57 ค่ะ งาม
57 กับ 27 27 ก็คือ